เชิญค่ะทุกคน วันนี้นัดปูดูบ้านพามาชมบ้านเดี่ยวหมู่บ้านสินธารานะคะ หลังนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังนี้เลย ดูนอกบ้านกันก่อนนะคะ เพื่อความร่มรื่นนะคะ หลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงมีพื้นที่บริเวณบ้าน 65 ตารางวา มีพื้นที่ที่กว้างมากเลยค่ะ นี่ดูมีต้นไม้ใหญ่ด้วย ต้นไม้ใหญ่ไว้แบบว่าร่มรื่น ปาร์ตี้กันข้างนอกทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของความปลอดภัยแน่นอนมีอยู่แล้ว เพราะว่ามีป้อมยามด้วยนะคะ ในหมู่บ้านมีความปลอดภัยแน่นอน ที่สำคัญแฮชแท็กเลยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะหลังนี้สภาพดีงามมากเลยนะคะ ทั้งภายนอกและภายในค่ะ หลังนี้เราแถมทั้งเฟอร์นิเจอร์ให้เลยนะคะ ทั้งหลังเลย ถ้ายังไงแล้วติดตามได้ที่นัดปูดูบ้านได้นะคะ